สวัสดีค่ะ ชาวราศีพิจิก คลิปนี้เป็นคลิปในการอ่านดวงชะตาเรื่องราวความรักสำหรับชาวราศีพิจิกทุกสถานะเลยจะมีผลในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีค่ะ ก็คือเดือนตุลาตุลาพฤศจิกาแล้วก็ธันวานะคะ ในส่วนนี้เป็นการทำนายแบบโดยรวมภาพรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงหรือโฟกัสว่าจะต้องเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกและชาวรา เอ่อ ชาวสองนะคะ สำหรับชาวราศีพิจิกที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังตัวโบเองเป็นผู้อ่านไพ่นะคะ ไม่ใช่หมอไม่ใช่ครูไม่ใช่อาจารย์นะคะ เน้นดึงดูดพลังงานด้านดีกันไปนะ ภาษาอาจจะไม่ได้สละสวยมากนักเนาะ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มอ่านในส่วนของคำทำนายกันนิดนึงนะ สำหรับใครที่ไม่คุ้นกับสถานที่ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ เพราะว่าเปลี่ยนสถานที่ในการอ่านไพ่เนาะ ก็อาจจะ อ่า แปลกตาไปนิดนึงนะ เห็นแบบอย่างนี้แล้วก็นะ อยากไม่ ไม่อยากให้เบื่อ ไม่อยากให้เบื่อ <laughs> อ่ะไหนเรามาดูกันดีกว่านะคะ สำหรับชาวราศีพิจิกขอเช็คพลังงานก่อนหน้านี้หน่อยว่าที่ผ่านมาค่ะ ที่ผ่านมาความรักความสัมพันธ์ของคุณมันเป็นไปในลักษณะไหนกันบ้างอะนะคะ ขอดูพลังงานไพ่สามใบค่ะ ไพ่กำลังบอกว่าชาวราศีพิจิกค่ะ เหมือนคุณเองค่อนข้างที่จะ อืม เก็บเนื้อเก็บตัวนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะอยู่ในความสัมพันธ์แบบไหนก็ตามนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสดคนคุยไม่ชัดเจนนะคะ หรืออยู่ใน part ของคนมีคู่ คุณค่อนข้างที่จะลังเลเกี่ยวกับสถานการณ์ที่คุณเจอมาก่อนหน้านี้ แล้วทำให้คุณรู้สึกว่ามันมีอะไรหลายๆอย่างในชีวิตที่ อ่า ได้รู้ได้เห็นนะ มันมีบางอย่างได้ ได้ ได้สัมผัสด้วยตัวเอง ได้รู้ได้เห็นด้วยตัวเองนะคะ แอบสืบแอบส่องแอบมองแล้วทำให้เรารู้สึกโอ้ มันเป็นอย่างนี้หรอ เราเจอแบบนี้มาค่อนข้างเยอะนะ แล้วเราเจอสถานการณ์แบบนี้มาบ่อยแล้ว ทำไมเราจะจะต้องแบบ เอ่อ ต้องตัดสินใจที่จะ ทำงานในความสัมพันธ์ต่อ หรือยังจะต้องอยู่อย่างนั้นต่อ อะไรอย่างเงี้ย มัน มัน มันมีความลังเลเกิดขึ้นน่ะนะคะ นะ เกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนๆก็ตามนะ อันนี้คือสถานการณ์ก่อนหน้าที่ผ่านมา ทีนี้ไหนขอดูหน่อยนะคะว่า Energy ของคุณณปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ Energy ของคุณนะคะ ณ ปัจจุบันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะคะ สำหรับชาวราศีพิจิกค่ะ พลังงานไพ่ใบแรกนะคะ พลังงานไพ่ใบที่สองค่ะ ไพ่ใบที่สามค่ะ ว้าว ณ ตอนนี้คุณใช้คำว่ารักตัวเองได้เต็มรูปแบบเลยนะ รักตัวเองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็มีความเป็น The Magician เกิดขึ้นในที่นี้แอบเห็นค่ะว่า สารภาพมานะ ชาวราศีพิจิกส่วนใหญ่แล้วที่ผ่านมาเนี่ย อาโบตีให้เลยช่วง เอ่อ ช่วงเดือนกรกฎาเนาะ ตั้งแต่เมษาถึงกรกฎาแล้วก็กันยา เมษากรกฎากันยาเป็นช่วงที่คุณดูดวงบ่อยๆไหม ดูดวงถี่ๆหรือเปล่านะคะ เมษากรกฎาธันวา นะ เป็นช่วงที่คุณดูดวงถี่ๆ เป็นช่วงที่คุณอาจจะพึ่งหมอดูหรืออาศัยหมอดูแบบนี้ถี่ๆหรือเปล่านะคะ นะ ไพ่ก็แอบบอกในลักษณะที่ว่าเหมือนตัวของคุณเองอะค่ะ มันมีความเป็นคิงดาบเกิดขึ้นนะเนาะ ในช่วงนี้ energy ของคุณณปัจจุบันนี้ เหมือนคุณชัดเจนกับตัวเองค่ะว่าคุณจะทำพยายามนะคะ พยายาม เอ่อ เชื่อนะในความคิดของตัวเอง เชื่อในความรู้สึกของตัวเอง แล้วก็โฟกัสที่ ที่สิ่งที่ สิ่งที่คุณทำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการ การ การที่คุณ action กับใครบางคน แล้วคุณมีความคาดหวังกับเขาอะ โบเชื่อว่าคุณก็ยังจะทำอยู่นะคะ ยังมีความคาดหวังว่า เอ้ย เราให้กับคนนี้ไป เรายังจะต้องได้รับอยู่อะไรอย่างเงี้ย เพราะอะไร เพราะคุณอาจจะมีความเชื่อบางสิ่งบางอย่างว่า การที่ได้ให้นะ ได้ ได้ให้กับคนที่เรารัก เราก็จะต้องได้รับกลับมานะคะ มันเป็นอารมณ์ในลักษณะนี้ หลายๆคนไปมูมาด้วย หลายๆคนไม่เคยเป็นสายมู แต่ก็เข้าสู่วงการสายมูแบบเต็มรูปแบบก็เป็นไปได้นะคะ ในช่วงนี้นะ ทีนี้ไหนขอดูหน่อยนะคะว่า ในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีค่ะนะ ก็ช่วงเดือนตุลาพฤศจิกาธันวานะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้าง คุณจะเจอเหตุการณ์แบบไหนกันบ้างนะคะ คร่าวๆเนาะในที่นี้ ย้ำนะคะว่าดวงในครั้งนี้เป็นดวงแบบโดยรวมไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง ไม่ว่าคุณจะเป็นชาวสองพิจิก หรือเป็นชาวราศีพิจิกมาฟังคลิปนี้ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังในส่วนนี้นะคะอ่ะในที่นี้ใครที่มีความรู้สึกเอ็ดใดๆตั้งแต่ประโยคแรกจนถึงประโยคสุดท้ายนะคะ ไม่ว่าจะสถานะไหนก็ตามนะคะ อยากจะอัปเดตดวงกันเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอมาได้เลยนะจ๊ะ อ่ะ ขอดูหน่อยนะคะว่าครึ่งปีหลังของคนโสดนะคะ ไม่ใช่ครึ่งปีหลังสิ ไตรมาสสุดท้ายของปีของคนโสดจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ คนโสดก่อนนะคะ คนโสดค่ะ มีความเป็นสิบเหรียญเกิดขึ้น มีความเป็นสี่ไม้เท้าเกิดขึ้นนะ คนโสด อ่ะ รู้สึกได้เลยว่าคนโสดเหมือนคุณจะ คุณจะกำลังที่จะเปิดใจให้กับใครคนใดคนหนึ่งนะ เหมือนจะได้เจอสถานการณ์ที่ตัวเองต้องเปิดใจแล้วแหละ เพราะหนึ่งเลย คนที่เข้ามาดู support คุณได้ สองเลย คนที่เข้ามาดูอบอุ่น สามเลย คนที่จะพยายามเข้ามาดูมี energy และพลังงานคล้ายๆเนื้อคู่เลยนะ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้คนโสดคุณอาจจะเป็นคนโสดที่มีคนคุยอยู่แล้วก็ได้ หรือคุณอาจจะเป็นคนโสดที่โสดสนิทก็ดี แต่ว่าแอบเห็นว่าเอ่อช่วง ช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีนะคะ ยังไงก็จะมีคนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณแน่ๆนะ ทีนี้ไหนขอดู energy ของคนคุยไม่ชัดเจนหน่อยนะคะ คนคุยไม่ชัดเจนค่ะ สถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีนะคะ พลังงานไพ่ใบแรกนะคะ เป็นไพ่ The Lover เกิดขึ้นนะคะ และมีความเป็นไพ่เด็กถือถ้วยค่ะ มี energy ของ Strength เกิดขึ้นในที่นี้โบเชื่อว่าหลายๆคนนะ อาจจะเป็นสายมูจริงๆ สายมูแบบตัวพ่อตัวแม่อะไรก็เป็นไปได้นะคะ อาจจะเจอสถานการณ์ที่ มันเกิดขึ้นกับตัวเองอะนะ ขอคนนั้นได้คนนั้น ขอคนนี้ได้คนนี้ ขอพรแบบนั้นได้แบบนั้น ขอเนื้อคู่ได้เนื้อคู่มา อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีความเชื่อว่าคนที่ คนที่ได้เดินทางไปขอพรในส่วนเนี้ย แล้วบังเอิญเจออะ เชื่อว่าเขาเป็นเนื้อคู่ของตัวเอง แบบนี้ก็มีนะ ซึ่งโบก็รู้สึกได้ว่าหน้าไพ่กำลังบอกว่าคุณจะสมหวังเกี่ยวกับเรื่องของความรักนั่นแหละนะ ใน part ของคุณคุยไม่ชัดเจนในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีนะ ก็สั้นๆเลย เหมือนจะสมหวังนะ อารมณ์เหมือนจะสมหวัง แล้วก็มีความต่างกันค่ะ มีความต่างกันแบบไหน อาจจะต่างชาติต่างภาษา หรือเป็นคนไกล แล้วก็อาจจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าคุณ หรือน้อยกว่าคุณแบบมากๆ มันมีสถานการณ์ที่ตัวของคุณเองได้เห็นได้รับรู้และได้โฟกัสไปที่คนคนนั้น แล้วทำให้คุณเทใจให้คนคนนั้นจริงๆ แล้วมันมีโอกาสที่จะสมหวังเกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในขณะที่คุณกำลังดิวอยู่ณปัจจุบันนี้ก็เป็นไปได้นะคะ มันจะสมหวังในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปี ซึ่งในที่นี้นะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีตัวเลขในชีวิตนะคะ ที่ติดเลขหนึ่งเยอะๆนะ เลขแปดเยอะๆเนาะ แล้วก็มีเลขสี่เยอะๆ เช่นคนที่เกิดวันที่หนึ่ง วันที่สี่ วันที่แปด สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ ยี่สิบแปด นะคะ สามสิบเอ็ด นะคะ เลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ แล้วก็เลขเบอร์มือถือนะของคุณนะคะ เลขท้ายเบอร์มือถือของคุณอาจจะติดเลขหนึ่ง เลขสี่ แล้วก็เลขแปดเยอะๆ เป็น ก็เป็นไปได้ คุณค่อนข้างจริงจังกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะ สิ่งที่รู้สึกได้นะ โบไม่รู้ว่ามันจะมีอุปสรรคและปัญหาอะไรใดๆ ก็ฟังในส่วนของคลิปของดวงแต่ละราศีประจำเดือนแล้วกันนะ แต่อันนี้มันคือภาพรวมในส่วนของไตรมาสสุดท้ายของปีไง เพราะฉะนั้นใครที่มีความรู้สึกเอ๊ะใดๆ โบแนะนำให้คุณลองเปิดไพ่อ่านไพ่เพื่อเป็นไกด์แบบละเอียดที่เป็นดวงของคุณเอง เอาวันเดือนปีเกิดของคุณและคู่กรณีของคุณเข้ามาเช็คกันเป็นการส่วนตัวได้โดยการแอดไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอมาได้นะคะ ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อที่ part ของคนมีคู่กันบ้างค่ะ part ของคนมีคู่ค่ะ ชาวราศีพิจิกค่ะ คนมีคู่นะคะ มีไพ่ The Tower เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็มีความเป็น Empress เกิดขึ้นในที่นี้ มี Energy ของเด็กถือดาบเกิดขึ้นด้วยในที่นี้ แอบเห็นว่าหลายๆคนอาจจะเจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ หนึ่ง การไม่เข้าใจกัน การเข้าใจผิด การสื่อสารในเชิงที่ทำให้มีปัญหาการมีเรื่องคิดเล็กคิดน้อยจับผิดคิดลบหึงหวงเกิดขึ้นในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปี นะคะ ในที่นี้ โอ้ยไพ่แอบโปเนาะ อ่ะ ในที่นี้ค่ะ นะ มันอาจจะเป็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้เมื่อช่วงเดือนกันยาที่ผ่านมาก็เป็นไปได้ เพราะไพ่ไปโฟกัสในช่วงเดือนกันยานะคะ สิ่งที่มัน สิ่งที่มันเป็น เป็นปัญหาในช่วงเดือนกันยาเนี่ย มันอาจจะถูกเคลียร์ ถูกไกล่เกลี่ย และถูกทำบางสิ่งบางอย่างให้มันชัดเจน มากขึ้นในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปี ถ้ามันมีปัญหากันอยู่อะ ดูเหมือนกับว่ามันจะได้พูดคุย นะคะ แต่การพูดคุยในครั้งนี้มันก็อาจจะเป็นการพูดคุยที่มันอาจจะมัน มันทำให้ความสัมพันธ์มันสั่นแล้วอะ มันสั่นแล้วมันเอาแน่เอานอนในความสัมพันธ์ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นโบก็แอบเห็นค่ะว่ามันมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับบ้าน เกี่ยวข้องกับเคหสถาน แล้วก็เกี่ยวข้องกับความมั่นคงเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวและความรัก ถ้าเป็นเคสของคนที่อยู่กันมานานแล้วเนาะ รักกันมานานแล้ว คบกันมานานแล้ว แต่งงานกันแล้ว ก็รู้สึกได้ว่าคนที่มีอิทธิพลนะคะ ที่จะมีผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องของ ทำให้มีผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องของความรักก็คือผู้หญิงเพศแม่ นะคู่กรณีของคุณหรือคนหรือตัวของคุณเองอาจจะเชื่อแม่มากๆนะคะ แล้วมันทำให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันเปราะบางนะคะมันมี action ในเชิงที่ มันเปราะบางนะในความสัมพันธ์ในช่วงครึ่งไตรมาสสุดท้ายของปีนะคะนะก็ประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่ แล้วก็ในส่วนนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นชาวสองชาวราศีพิจิก หรือเป็นชาวราศีพิจิกมาฟังคลิปคลิปนี้ก็ย้ำนะคะว่าเน้นดึงดูดพลังงานด้านดีและ energy ที่ดีๆไป เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ใครที่มีความรู้สึกเอตั้งแต่ประโยคแรกจนถึงประโยคสุดท้าย แล้วมีความประสงค์อยากจะมาเปิดไพ่กันเป็นการส่วนตัวนะคะ อย่าลืมเอาวันเดือนปีเกิดของคุณและคู่กรณีของคุณมาและ add ไลน์ ไอ ดี มาที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการ support ขอบคุณ Subscribe ขอบคุณ Super Thanks นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ